สวัสดีครับ มื้อนี้เราก็สิมาเบิ่งเครื่องมือช่างครับ ที่ได้จากเงินจากยูทูบก้อนแรกครับ คนติดตาม 1,000 คนครับ ก็ได้หลายอย่างอยู่ครับ คัตเตอร์นี่บ่แม่นเด้อครับ คัตเตอร์นี่เตรียมเอาสิมาเปิด เอามาเปิดชิ้นงานเบิ่งครับ ที่สั่งมาจากช้อปปี้ ลาซาด้า แต่บางส่วนก็เปิดมาเบิ่งกันแล้วครับ แต่ก็สิมาเอามารีวิวให้เบิ่งครับ ว่าได้หยังแหน่ ที่เงินจากยูทูบก้อนแรกครับ อันแรกก็สิเปิดอันนี้เบิ่งก่อนเลยครับนี่ อันนี้ก็ห่อมาปานงูเด้อครับ แต่บ่แม่นงูครับ <laughs> เอ้า ผมก็สิเปิดเบิ่งนะครับ อันนี้ก็ได้ ถ่ายผู้เดียว จับผู้เดียวคือเก่าครับ ขาตั้งกล้องตั้งแก๊งนี่บ่มีแล้วครับ กรีดลงไปโลด ขอแต่มันขาดออกจากหม่องนี้ ชิ้นแรกก็บ่แม่นหยังครับ เป็นที่สั่งมากะจากลาซาด้าครับ สิเป็นที่ตัด เป็นที่รองตัด บ่มีอันตั้งกล้องครับ ก็จักเฮ็ดแนวใด จับมือหนึ่ง ถ่ายมือหนึ่งครับ คลายไปคลายมาจั่งซี้ครับ มาเปิดเบิ่งครับ โอ้ มันบอกว่าหนา 3 มิลนะครับนี่ ตามที่สั่งอยู่เด้อครับนี่ ลวดลายเพิ่นก็คือกันเบิดครับ เป๊ะ ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อครับเด้อ ถ่ายผู้เดียวจับผู้เดียวครับ มันบ่มีอันตั้งกล้องเด้อครับ หลังจากที่เราเปิดผ้าแมสมาแล้วก็ ต่อมาก็สิเบิ่งเครื่องมือช่างต่อไปครับ เสียงรถเพิ่นก็หลายขนาดครับ ช่วงนี้ช่วงแลงจักมาแต่ไส บัดยามเราบ่ถ่ายนี่บ่มีฮอดเสียงรถครับ บัดถ่ายแล้วนี่ โอ้ย เสียงรถนี่วืดวัดวืดวัดรถพู้นนะ ทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้งรถใหญ่ เอ้า ก็อย่าไปถือสาเด้อครับ ช่วงแลงช่วงงาย เอ้า เราก็สิมาเบิ่งครับบัดนี้ อันนี้ก็สิเป็นหยัง ตัว C ครับ อันนี้ตัว C ตัวหนีบ ตัว C สั่งมาจากช้อปปี้ ลาซาด้าคือเก่าล่ะครับ นี่ก็ได้ ภาพก็บ่อยากชัด เอ้า บ่ยากดอก ผมก็สั่งมาสี่อัน ตัว C ครับ สั่งมาสี่ตัว สั่ง Shopee Lazada ครับ มาดูชิ้นงานกันครับ ชิ้นงานกัน จะดูเนียนตาตามที่สั่งหรือเปล่าครับ หรือว่าโฆษณาเฉยๆครับ <laughs> เบิ่งพร้อมกันเลยครับ ตัว C นี่มันสิเป็นแนวใด โฆษณาเพิ่น โอ้ สนิมก็บ่มีเด้ ลองเบิ่ง เปิดเบิ่งครับบัดนี้ ตามที่สั่งอยู่บ่ ป๊าดโต แม่นความเขาเจ้าอีหลีเด้อครับผม อันนี้ผมก็บ่ได้โฆษณาให้เขาเจ้าเด้อครับ โอ้ สนิมก็ยังบ่ได้กินนะครับ แม่นตามคำที่สั่งเด้อครับ นี่ก็ได้ โอ้ โทรศัพท์ก็บ่ค่อยชัดนะครับ แต่เบิ่งด้วยตาเปล่าอีหลีแล้วมันขาวอีหลีครับ ขาวกะลานอยู่ พุ้นนะ เหล็กอลูมิเนียมอย่างดีพุ้นนะมา ผมว่านี่ สั่งมาตัวละบ่กี่บาทครับ ถือว่าโอเคนะครับ สั่ง Shopee Lazada ตัว C ครับ ยี่ห้อนี้ครับ ตามที่สั่งนะครับ ยี่ห้อนี้ ผมก็บ่ได้เสียจากอิหยังนะครับ แต่มันเป็นของดีนะครับ ก็เลยแนะนำให้น้องๆ พี่ๆ ให้สั่งมาใช้นะครับ พุ้นนะ เหล็กก็อย่างดีนะผมว่านะ มาต่อมาครับ บัดนี้ก็ได้ พุ้นนะ เหลือสองอย่างครับ บัดนี้ ต่อมาผมก็ได้เปิดไว้แล้วรอบนึง เพื่อจะได้ง่ายในการเปิดต่อไปครับ บัดนี้ มา เปิดมากับปาน M16 โลดบัดนี้ จักสิแม่นหยังล่ะครับบัดนี้ ดีงามปาน M16 เปิดมาผมสิตั้งขึ้นครับ ผมแกะไว้แล้วรอบนึง ลองเบิ่ง อันนี้ก็บ่แม่นหยังครับ อันฮองนี่ก็พอดีนะครับ ฮองโซ่เลย <laughs> สั่งมาครบวงจร มา ผมก็ได้แกะไว้แล้ว ผมสิเปิดเบิ่งโลด สิแม่นหยัง แต่บ่ฮู้แล้วว่าเป็นอันปั่นพวกมอเตอร์นะครับ แล้วแต่สิใช้งานนะครับ เพิ่นโฆษณาว่าหัวกันกระแทกมาอย่างดี แล้วก็มาเบิ่งก็แม่นความเพิ่นเด้อครับ สั่งมาจาก Shopee Lazada สวยงามครับ อันนี้ก็ได้ อันนี้ก็เป็นเงินจากยูทูบก้อนแรกของผมครับ คนติดตาม 1,000 คน พอได้ใช้ พอได้เครื่องมือครับ นี่ก็เบิ่งคือขี้สนิมขึ้นนะครับ แต่ก็บ่แม่นนะ อย่างดีครับ นี่ก็ได้ เบิ่งล่างๆ ปานขี้สนิม แต่ก็บ่แม่นครับ <laughs> นี่ร้านเพิ่นเสียหายแล้วว่าขี้สนิม บ่แม่นครับ บ่แม่นขี้สนิม นี่ สวยงามครับ เข็มวัดเข็มเบิดเพิ่นก็ได้ โอเคครับ ไผสนใจก็หาเสิร์ชเบิ่งเด้อ ตามช้อปปี้ ลาซาด้าครับ ผมก็สั่งเครื่องมือช่างไว้ใช้ เพื่อสิพันมอตอกมอเตอร์ เพื่อหยังหลายอย่างครับ ห้อยลำโพงผมก็ได้ หาเบิ่งติดตามคลิปต่อๆ ไปครับ ผมก็ได้ เป็นเครื่องมือช่าง เครื่องมือช่างกระจอกกระจอกบ้านๆ ครับ <laughs> เอา ต่อมาชิ้นสุดท้ายครับ อันนี้ก็มีอีกชิ้นหนึ่งอยู่นะครับ แต่ทางลาซาด้าเพิ่นอาจอิหยังหลายอย่างครับ ติดโควิดบ่ หรืออิหยังครับ ก็ยังบ่ส่งให้ผม สั่งเครื่องตัด ตัดกระดาษ ยังบ่มาอีกชิ้นหนึ่ง ก็ผมก็จะรีวิวเท่านี้แหละครับ <laughs> อันนี้สำคัญนะครับ ขาดบ่ได้ ผมยังบ่ได้เปิดเลยตัวนี้ สิมาเปิดมื้อนี้แหละครับนี่ กรีดมา สั่งมาจากช้อปปี้ครับตัวนี้ ราคาก็บ่แพงนะครับตัวนี้ 900 กว่าบาทครับ รวมค่าส่งแล้วก็ได้ เพิ่นบอกว่าส่งฟรี แต่พอเสียอีหลีแล้วมีค่าส่ง ผมก็ยังงงคือกันครับ จักเขาเจ้าคิดจั่งใด หรือว่าผมฟังบ่รู้เรื่อง ก็บ่จักครับ <laughs> ส่งฟรีไม่มีค่าต่ำ แต่พอรวมแล้ว ค่าของค่าหยังมามันก็ เอ้า คือมีค่าส่งอยู่ว่าแต่ บางเทื่อค่าส่งค่าหยังก็แพงฮอดค่าของครับ <laughs> ผมก็ยังบ่จักคือกันครับ ไผพอฮู้อธิบายให้ฟังก็อธิบายให้ผมฟังใต้คลิปมาด้วยครับ <laughs> ส่งฟรีมีค่าต่ำ บ่เข้าใจครับคำนี้ ผมก็เป็นยูทูบใหม่ครับ เพิ่งหัดเฮ็ด <coughs> ก็เลยบ่เข้าใจ สิแกะเบิ่งครับ นี่ก็สั่งมาจากช้อปปี้ครับ อันนี้ก็บ่แม่นหยังครับ จะเป็นเครื่องกลึงขนาดเล็กครับ เครื่องกลึงขนาดเล็ก สั่งมาจาก Shopee ลองเสิร์ชเบิ่งเด้อครับ ใครที่กำลังหาเครื่องกลึง ผมก็เพิ่งเปิดนี่แหละครับ ร้านใดสิขายของดีขายได้ก็เบิ่งช่วงนี้นะครับ เขารีวิว ของดีมากมาย แต่รีวิวไม่เป็นท่าก็ขายไม่ได้นะครับ <laughs> เบิ่งจากผมก่อนก็ได้ครับ ผมก็เบิ่งเปิดเทื่อแรกคือกัน เพิ่นว่าเพิ่นสิมีอันนี้ เครื่องกลึง มีดกลึงครับ โอ้ กล่องภาษา ตามที่สั่งครับ มีดกลึงครับ ต่อไปนะครับ โอ้ อันนี้ก็จะเป็นอันหมุน บ่มีหยังครับ อันหมุน อันหมุนหัวจำปาครับ อันนี้ก็ได้ แล้วก็อันที่สั่ง จิกกระจ้อย ต่อมาหัวใจหลักก็คืออันนี้ครับเนี่ย หัวใจหลักนี่ โอ้ เอามาพร้อมกันรถ นี่ อะแดปเตอร์ครับ ป๊า ยกมาก็หนักคึกๆ ล่ะ แสดงว่าโอเคอยู่ได้นี่ ผมว่านะ สังเกตจากน้ำหนักของหม้อแปลงดอกว่าผมก็ได้ น่าสิหนัก น่าสิโอเค พอใช้ได้อยู่ แต่ก็ยังบ่ได้ลองครับ ต้องทดลองเบิ่งก่อนครับ <laughs> เบิ่งแค่น้ำหนักก็บ่ได้ บ่ซั้นก็ยัดปูนใส่ทางในนี่ก็ โอ้ย สิเบิ่งกับน้ำหนักก็บ่ได้ครับ ต้องดูระยะการใช้งานนะครับ สิมาเปิดเบิ่งตัวหัวใจหลักเพิ่นนี่ กลมอุดรูดอยู่นี่ ห่อมาอย่างดีเพิ่นเอา เครื่องกลึงขนาดเล็ก นี่ล่ะครับ เบิ่ง ผมก็สิเปิดเบิ่งซะก่อน แกะเบิ่ง อันตั้งกล้องก็บ่มี ก็ค่อยๆ แกะนะครับ เห็นจากรีวิวจาก Shopee มาบ่ ให้ 5 ดาวคู่คนเด้ เขาเจ้าก็ได้ ผมก็ต้องเปิดเบิ่งก่อน จะให้ 5 ดาวกันนะครับ อลูมิเนียมสแตนเลสอย่างดีเด้ เพิ่นว่า แต่ราคาก็บ่แพงนะ 900 กว่าบาทครับ รวมค่าส่งแล้ว 900 กว่าบาท เบิ่งแต่ละรีวิวแล้วก็ 5 ดาวคู่คน ก็ขออภัยโทษหลายๆเด้อที่ถ่ายรูปเห็นรูปหั้นรูปนี้ก็ได้ ถ่ายผู้เดียว มันบ่มีอันตั้งกล้องเขา เห็นรูปมือรูปเท้าบางส่วนก็ขออภัยโทษมากๆนะครับ <laughs> สิใช้มืออยู่ผู้เดียวข้างเดียวก็บ่ได้ มือหนึ่งก็จับกล้อง มือหนึ่งสิตัด อีกอันหนึ่งมันก็สิต้องใช้ส่วนอื่นช่วยนำครับ <laughs> โอ้ เบิ่งจากรีวิวเขาเจ้าห่อมาอย่างดีเด้อครับ เหล็กครับ อลูมิเนียมอย่างดี โอ้ เคาะดังแป้งๆ แต่มอเตอร์นะครับ มอเตอร์นี่สิได้ลองไฟเบิ่ง จากอะแดปเตอร์เพิ่นให้มาก็หนักคึกๆนะครับ หนักคึกๆ จักว่าหนักสายไฟก็บ่จัก <laughs> โอ้ หนักแท้ๆ โอ้ เครื่องกลึงจิ๋วครับ จากลาซาด้า สวยงามครับ เบิ่งจากรูป ตัวจริงก็อาจจะน้อยกว่าอยู่ครับ น้อยนิดเดียวครับ แต่เหมาะสำหรับกับงาน DIY เด้อครับเด้อ ถ้าสิเอามากลึงเครื่องลูกบอกลูกปัดใหญ่ๆ มันก็บ่ได้ครับ สมราคาเพิ่นครับ 900 กว่าบาท ฝ่ามือผมมันใหญ่กว่าครับ นิดเดียว แต่สั่งแล้วบ่ผิดหวังครับ ราคาส่ำนี้ บ่แม่นว่าฝ่ามือผมใหญ่ขึ้น คิดว่าสิบ่สั่งจากร้านนี้ บ่แม่นนะครับ ร้านนี้ดี ใหญ่ครับ ใหญ่คัก สมราคาละ มอตอกมอเตอร์ โอ้ ของแท้ครับ บ่อยากชัดปานใด เอา สำหรับคลิปนี้ก็สิพอแค่นี้นะครับ การลองฟอกลองไฟก็สิเป็น ครับ นี่ก็เป็นเครื่องตัดกระดาษครับ เครื่องตัดกระดาษ A4 นะครับ ที่สั่งมาจากลาซาด้า เพิ่งจะเดินทางมาถึงครับวันนี้ ติดโควิดครับ <laughs> สั่งไปนานพอสมควรครับ ชิ้นครับ สงสัยเนื่องจากโรคระบาดโควิดโคโรนา 2019 ก็เลยส่งพัสดุมาช้าครับ ผมก็ได้แกะไว้แล้วครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับ <laughs> เครื่องตัดกระดาษ A4 อันนี้ก็สิเป็นด้ามจับนะครับ ด้ามจับ ด้ามจับ ตัวตัดครับ คมด้วยครับ คมขนาดครับ ถือว่าโอเคครับ เครื่องตัดกระดาษ A4 เงินที่ได้จาก YouTube ก้อนแรกคนติดตาม 1,000 คนครับ หลังจากคลิปตัวนั้น ผมก็ลืมมารีวิวครับนี่ปากกาจับชิ้นงานอีกชิ้นหนึ่งครับเหมือนคลิปนะ ลืมรีวิวครับ ปากกาจับชิ้นงานขนาด 4 นิ้ว โอเคครับ คนติดตาม 1,000 คนรายได้ผมก็ ก้อนแรกผมก็ได้อยู่ 3,900 บาทครับ ก็ โอเคนะครับสำหรับนี้คลิปนี้ผมก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ